สวัสดีครับท่านผู้ชม วันนี้ จะพาไปดูสระบัวนะครับ สระบัวมายังไงไปยังไง ตาม ชื่อของ ช่องสระบัวชาแนลนะครับจะพาท่านไปชม ดูสระบัวสวยงามเพียงใดนะครับติดตามไปดูกันนะครับ เชิญครับ นี่ครับท่านผู้ชม สระบัวครับท่านผู้ชม สวยงามไหมครับท่านผู้ชม ก็เรียกบัวอะไรกัน <laughs> ก็เรียกว่าบัวอะไรกัน ท่านผู้ชมเรียกบัวอะไรครับ สวยงามครับสวยงาม ก็เรียกบัวอะไร บ้านชาวบ้านผมเขาเรียกว่า บัวป้งครับ บัวป้ง <laughs> หรือบัวหลวงนะครับ เขาใช้สำหรับตัดดอกไปบูชาพระนะครับในวันพระก็จะตัดดอก ส่งดอกแต่นี่ไม่ได้ส่งนะครับก็ตัดไปไหว้พระกันธรรมดาใครอยากได้ไปไหว้พระก็มาเก็บกันนะครับ แต่ สระนี้ก็ลึกพอสมควรนะครับ ถ้าตรงที่มีเสา ซีเมนต์นั่นก็ลึก4 เมตรนะครับแต่รอบนี้ก็ลึกประมาณ2 เมตรกว่าๆนะครับ2 เมตรกว่าๆมีศาลากลางน้ำด้วยนะครับ ศาลากลางน้ำนี่ถ้าท่านผู้ชมอยากมาเที่ยวชมก็ มาถ่ายรูปตรงศาลากลางน้ำนะครับ ถ่าย สระบัว นะครับที่เห็นธงแวบๆ <laughs> ที่เห็นธงแวบๆนั่นเขา เป็น ที่ลึกนะครับเป็นน้ำลึก น้ำลึก4 เมตรแต่รอบๆบนบกนั้นก็จะหว่านข้าวนะครับสำหรับทำนาข้าวนะครับ แต่นี่คือ สระบัวนี้ เพิ่งปลูกบัวแค่8 เดือนนี้นะครับก็ได้แค่นี้นะครับ ไม่เต็มนะครับ ทีแรกก็ปลูกแค่ บริเวณนี้นะครับนี่จากนี้ไปนี่เลยนะครับ ทีแรก ทีนี้ขยายออกไปนู่นเอง นะครับพอเดือนที่6ที่7ขยายไปไวมากนะครับขยายไวมาก นะครับไอ้ส่วนที่มันขยายมันเป็น ยอดแหลมๆนะครับเป็นไหลแหลมๆแทงไปตามโคนนะครับ แล้วก็ไปเกิดเป็นต้นเป็นดอก เก็บฝักได้ด้วยนะครับฝักรับประทานอร่อยนะครับใครชอบฝัก ก็รับประทานฝักได้แต่ที่บ้านนี้นะครับ เขาไม่เก็บเฉพาะฝักและเฉพาะดอกนะครับก็จะเก็บเอาเกสรด้วยเห็นไหมเกสรเหลืองๆตรงดอกตรงคอดอกคอฝักนะครับเกสรนั้นนะครับเขาเก็บ ไปทำยาว่างั้นส่งนอกด้วยนะครับ กิโลเท่าไหร่ทราบไหมครับท่านผู้ชม ที่นี่เขาขายกิโลละ600 บาทนะครับ นะเกสรเหลืองๆนะครับก็ขายกิโล600 บาทอยู่นะครับ เก็บยังไงถึงจะถึงกิโล <laughs> ก็ใช้เวลานานพอสมควรนะครับกว่าจะได้กิโลเนาะ นี่ครับสวยงามไหมครับคุณผู้ชม สวยงามจริงๆนะครับ ถ่ายเห็นเขาไม่ตัดหญ้ารอบๆนะครับก็เลยมีหญ้ารกไปหน่อยนะครับรอบๆนี้เขาก็จะปลูกต้นมะพร้าวนะครับปลูกมะพร้าว200 ต้นนะครับรอบนี้ บริเวณ สระบัวนี่นะครับ มีความกว้าง 5 ไร่นะครับมีความกว้าง5 ไร่ นะครับปีหน้าน่าจะเต็ม มีแต่บัวนะ บัวนี่ ไม่ได้กินสายเนาะ แต่เห็นเขาเอาถอนเอา ไอ้ไหลนะครับถอนเอาไหลไปกินเขาบอกว่าไปผัด ใส่ไก่นี่นะครับดอกเล็กๆนะครับไปผัดใส่ไก่ ว่างั้น ผม ลองชิมดูหวานหวานดีนะ <laughs> หวานหวานดีเป็นไงท่านผู้ชมสวยไหมครับ สวยนะครับ มีศาลากลางน้ำท่านผู้ชมอยากจะมาเที่ยวมาถ่ายภาพนะครับกับ บัวป่ง บัวหลวง มาได้นะครับ เป็นสระของโรงเรียน หนองแหนพัฒนพิทยาคม ครับอยู่ตำบลหนองแหน อำเภอกุดชุมนะครับ ระยะทางก็ไม่ไกลนะครับจากยโสธรมากับประมาณ50 กิโลนะครับ50 กิโล ออกจากกุดชุมมาถึง สระบัวนี่ก็18 กิโลนะครับ18 กิโลเลี้ยวซ้ายนะครับกุดชุมเลี้ยวซ้ายถ้ามาจากยโสธร18 กิโล นะครับไม่ไกลนะครับ ท่านผู้ชม ทานไหมครับนี่ฝักบัวทานไหมครับนี่กำลังพอดีทานนะครับ ฝักบัว <laughs> ก็ ไม่มีใครมาเก็บตอนนี้นะครับ ก็มีนักเรียนเขามาเก็บเอาไปไหว้พระบ้างเก็บกินบ้างนะครับ ก็ต้องระวังนะครับไม่ให้เด็กเข้ามาใกล้นะครับ ไม่ให้เด็กลงไปโดยไม่มีคุณครูกับคุณครูต้องมาดูแล ให้เด็กนั่งเรือแล้วก็ต้องผูกเชือกด้วยนะครับดูแล ไม่ใช่ปล่อยให้เด็กลงไปเล่นไม่ได้นะครับคุณครูเขาเข้มมากที่นี่นะครับ เขาก็จะ คอยดูแลเด็กให้อยู่ ไม่ให้ลงไปในน้ำนะครับ อันตรายนะครับเพราะว่าน้ำลึกนะครับตรงธงแวบๆนั่น4 เมตรนะครับน้ำลึก4 เมตร แต่ตรงบนนี่ ก็ประมาณ2 เมตรนะครับ2 เมตร 2 เมตรแต่ริมฝั่งจริงๆก็ประมาณเมตรกว่า เมตรกว่าก็ รักแร้นะครับประมาณรักแร้นะครับแต่ส่วนลงไปนั่นหน่อยก็ ประมาณ2 เมตรกว่าๆถ้าลงไปนู่นก็4 เมตรเลยนะครับเพราะขุดลงไปนะครับ ขุดลงไปอีก ขุดเสร็จแล้วก็เอาบัวมาลงนี่นะครับ เอาบัวมาลงจาก มุมนี้นะครับ ลงจากมุมนี้ไป ไม่ได้มากนะครับจากมุมนี้ปั๊บปั๊บ เห็นไหมครับ8 เดือนเกือบเต็ม สระเลยนะครับ นี่นะครับนี่นะครับท่านผู้ชมสวยไหมครับท่านผู้ชม นะครับนี่ศาลาท่านผู้ชม ศาลานะครับ พาท่านมาเที่ยวสระบัวนะครับเป็นไงครับท่าน ถ้าประทับใจก็เชิญนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็คงจะ พบกันเพียงเท่านี้นะครับเอาไว้พบกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ